กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโรคซึมเศร้านะคะเท่าที่ได้พูดคุยกันกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านจิตเวชเนี่ยจะมีคำแนะนำค่ะว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยโรคซึมเศร้าควรที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ตัวเองดูแลใจของตัวเองเท่านั้นแต่คนรอบข้างก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นนะคะนั่นหมายถึงว่าเราต้องมีวิธีการรับมือกับโรคซึมเศร้าไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ป่วยเองหรือว่าจะเป็นบุคคลใกล้ชิดค่ะเพราะโรคซึมเศร้าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะรักษาให้หายได้นะคะแต่ว่าจะมีวิธีการในการรักษาอย่างไรแล้วจะต้องสังเกตอาการกันแบบไหนช่วงนี้ลองไปฟังคำแนะนำของรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุรินทร์พรลิขิตเสถียรค่ะซึ่งท่านเป็นอาจารย์ประจำวิชาจิตเวชศาสตร์และรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
โรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะก็อาจจะมาจากเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมนะคะหรือว่าพื้นฐานเบื้องหลังที่เป็นพื้นฐานบุคลิกภาพนะคะของคนคนนั้นได้ด้วยนะคะ ความคิดนะคะวิธีมุมมองโลกนะคะอันนี้เป็นดั้งเดิมซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้ก็อาจจะมีมาจากในเรื่องของการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กจนโตนะคะสภาพแวดล้อมสภาพครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โรคซึมเศร้าเนี่ย คือเวลาเกิดอาการเนี่ยมักจะมีปัจจัยที่มากระตุ้นนะคะก็เป็นความเครียดแต่ว่ากรณีที่เป็นปัจจัยกระตุ้นที่ไม่เป็นความเครียดหรือว่าไม่ได้เกิดจากปัจจัยกระตุ้นก็เจอได้เช่นเดียวกันค่ะแต่อาจจะพบได้น้อยกว่าค่ะ สัญญาณบ่งชี้ถ้าถ้าเราจะคุยกันเราก็น่าจะพูดเป็นเรื่องของอาการที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะอารมณ์นะคะอารมณ์ก็จะเริ่มมีภาวะเศร้าหดหู่นะคะเบื่อหน่ายท้อแท้ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของความคิดนะคะก็คือรู้สึกว่า ตัวเองรู้สึกผิดนะคะรู้สึกตัวเองไร้ค่านะคะเป็นภาระแก่ผู้อื่นนี่ก็เป็นมุมมองในเรื่องของความคิดนะคะ สัญญาณเตือนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของความจำหรือว่าเรื่องของสมาธิ อันนี้มันเป็นเบื้องต้นคร่าวๆที่แสดงให้เห็นว่าอาจจะเริ่มมีภาวะซึมเศร้านะคะ แต่ว่าคุณ ท่านผู้ชมนะคะก็เราต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาวะซึมเศร้าหรืออารมณ์ซึมเศร้าเนี่ยนะคะ เป็นอารมณ์ปกติของผู้คน ก็ย่อมมีได้เวลาเรารู้สึกว่ามีอะไรที่เราเผชิญกับความสูญเสียหรือว่าอะไรที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิต อ่าค่ะก็อย่างที่เรียนให้ทราบเบื้องต้นคำว่าถ้าหากอาการดูเหมือนยังรุนแรงเป็นแบบน้อยนะคะบางทีก็ใช้วิธีในการปรับตัวปรับกับภาวะที่เขาอาจจะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นได้ดึงตัวเองออกจากตรงนั้นไปทำสิ่งที่ชอบก็อาจจะกลับมารู้สึกดีๆได้นะคะแต่ว่าโดยทั่วไปการรักษาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการแนะนำในการใช้ยาร่วมด้วยนะคะร่วมกับการทำจิตบำบัดการให้คำปรึกษานะคะแล้วก็ถ้าในรายที่อาการรุนแรงมากๆเนี่ยนะคะบางทีก็จะมีเรื่องของการใช้การรักษาด้วยไฟฟ้าค่ะอันนี้จริงๆเป็นสามทางหลักๆแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยการพูดคุยให้คำปรึกษาก็จะเป็นที่สำคัญการใช้ยาก็จะเป็นเรื่องของการไปปรับสารเคมีในสมองนะคะที่ขาดสมดุลไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการรักษาในปัจจุบันค่ะภาวะซึมเศร้าโรคซึมเศร้าก็เหมือนเป็นโรคโรคทางกายอาจจะเปรียบเทียบกับการเป็นโรคโรคหนึ่งนะคะถ้าเรารักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะแล้วก็กินยาสม่ำเสมอต้องเรียกได้ว่าก็หายขาดได้นะคะแต่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในเรื่องของการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยนอกจากตัวผู้ป่วยเองที่ต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นความผิดปกติของสารเคมีในสมองคนรอบข้างนะคะก็จะมีความสำคัญนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวที่ใกล้ชิดเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าอันนี้มันเป็นภาวะเจ็บปวดนะคะคนก็จะรู้สึกว่าเออเป็นอะไรอ่ะเป็นเขาแกล้งทำนะคะหรือว่าเรียกร้องความสนใจหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องอาศัยความเข้าใจด้วยโรคซึมเศร้ายิ่งถ้ามารักษาเร็วนะคะอาการไม่ได้เยอะเนี่ยก็จะยิ่งรักษาให้หายได้ง่ายกว่าการที่ปล่อยเป็นทิ้งไว้
เน้นย้ำกันนะคะ ภาวะโรคซึมเศร้านั้นสามารถรักษาให้หายได้ แต่ผู้ป่วยเองต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามหยุดยาเองโดยเด็ดขาด ในขณะที่คนใกล้ชิดค่ะ ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมาก ต้องเข้าใจและหมั่นคอยดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้า เราขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าทุกๆคนนะคะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ